ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ตะเพียบบรรณาทุกท่านนะครับ วันนี้ตะเพียบบรรณานะครับกลับมา พบปะ เพื่อนๆนะครับตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์ เป็นวันที่เพื่อนๆเราได้พักผ่อนกันนะครับ และสำหรับเสาร์นี้นะครับตะเพียบบรรณานะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับไป ทำขนม เรียกว่าขนมโบราณ ได้ทานกันนะครับในครัวเรือน ก็จะทำเป็นประจำนะครับถ้าว่างๆตะเพียบก็จะทำให้ ยายกับลูกเขา ได้รับประทานกันในครัวเรือนกันเป็นประจำนะครับ เมนูวันนี้นะครับของหวานเมนูวันนี้ตะเพียบก็จะพาเพื่อนนะครับไปทำขนมนะครับใบบัว ใบเตยนะครับขนมใบบัวใบเตยนะครับ ซึ่งตะเพียบก็ได้เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับจะพาเพื่อนๆไปดูการ วิธีทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ตามไปดูเลยครับเพื่อนเพื่อน ครับ มาดูส่วนผสมนะครับ กับการทำขนมใบบัวขนม ใบบัวดอกบัวโบราณเรานะครับ นะครับ นี่นะครับก็จะมี นะครับตะเพียบจะใช้แป้งข้าวโพด หนึ่งส่วน ตามด้วยนะครับแป้งข้าวเจ้า นะครับส่วนที่สามก็ตามด้วยแป้ง สาลีหรือแป้งอเนกประสงค์นะครับ เอ่อเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแป้งอเนกประสงค์ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีเราก็จะสามารถใช้แป้งข้าวเหนียวได้นะครับแต่ การนี้ตะเพียบไม่ใส่นะครับเพียงแต่นำมาให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเกิดเราไม่มีแป้งอเนกประสงค์ เราก็จะสามารถใช้แป้งข้าวเหนียวได้นะครับ ส่วนแป้งข้าวเหนียวนั้นเวลาเราใส่ไปผสมไปนะครับก็อย่าใช้มาก นะครับเพราะจะทำให้เหนียวเวลาที่เราทอดจะติดกระทะ นะครับแต่ว่าถ้าเรามี นะครับแป้ง สาลีอเนกประสงค์แล้วเราก็ไม่ต้องใช้แป้งข้าวเหนียวนะครับ ตามด้วยนะครับเกลือนะครับ ส่วนผสมต้องมีเกลือนะครับใส่เล็กน้อยนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะหรือช้อนชานะครับ เอาตาม แป้งนะครับ ต่อไปก็จะมีนะครับน้ำตาลนะครับเพื่อ ให้ได้ ความหวานนะครับ ของขนมนะครับชอบหวานน้อยหวานมากนะครับก็ เอาตามใจชอบของเรานะครับส่วนน้ำตาลนั้น เราก็จะใช้ได้ ทั้งเป็นน้ำตาลทรายขาว หรือจะเป็นน้ำตาลทรายแดง หรือไม่งั้น เราก็จะสามารถนำ น้ำตาลปี๊บนะครับมาใช้ได้ ยิ่งดีนะครับพอจะได้ความหอมได้อรรถรสกับขนม ดอกบัว ให้ได้ความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นสำหรับการทานนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่ต้องเตรียม อาจจะเปลืองไปหน่อยนะครับ ในช่วงที่เรานำไป อยู่ขั้นตอนการพิธีทำนะครับก็คือน้ำมันนะครับน้ำมันก็เปลืองไปหน่อยนะครับสำหรับ การ ทอดหรือทำขนมดอกบัวแต่ละครั้งใบบัวแต่ละครั้งนะครับ งานนี้ตะเพียบจะใช้เป็นน้ำมันพืช ถั่วเหลืองนะครับ ตะเพียบจะไม่ใช้น้ำมัน พืชน้ำมันส่วนผสมของน้ำมันปาล์มนะครับ เพียบจะใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ ตามด้วย นะครับกะทิ กะทิสดนะครับจะเป็นยี่ห้อไหนก็ดีก็ได้นะครับ หาซื้อ ได้ตามท้องตลาดมีขายกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆขยันหน่อยถ้ามี กะทิสดที่เรานำมะพร้าวมาขูดคั้นเอากะทิสด มาผสมได้ยิ่งดีนะครับ จะได้รสชาติความหอมกลมกล่อมมากขึ้นสำหรับขนมดอกบัว ในครั้งนี้ มาดูต่อไปนะครับ ส่วนใบเตยนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถที่จะทอดทานได้เลยแต่ตะเพียบงานนี้ตะเพียบจะใช้ใบเตย นะครับนำมา ปั่น นะครับเพื่อนำเอาน้ำใบเตยไปผสมกับแป้งให้ออก มาเป็นสีเขียวนะครับน่ารับประทานมากขึ้น นะครับ สิ่งของที่ต้องเตรียมก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้ว เราก็จะนำมากองกับผ้าขาวนะครับ เอาเฉพาะน้ำใบเตย สีเขียวเพื่อที่จะไปผสมกับแป้ง ให้ได้ออกมาเป็นสีเขียว สดน่าทานมากขึ้นนะครับสำหรับขนมใบบัวครั้งนี้ นะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ลองทำกันทานดูนะครับในครัวเรือนเรานะครับ สามารถทำทานกันได้ง่ายๆนะครับนี่ตะเพียโก นำมา ให้เพื่อนๆนะครับ บางท่านก็รู้แล้วนะครับรู้สูตรแล้วตะเพียบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เรียกว่าทบทวนนะครับนี่ก็ให้ เพื่อนได้เห็นกัน นะครับก็ประมาณนี้ ทำทานกันได้นะครับตะเพียบก็จะ ถ้ามีเวลาตะเพียบก็จะทำให้ครอบครัวให้ยายเขา ลูกก็ทานกันอยู่ด้วยนะครับหลายๆเมนูหลายๆขนมต่างๆนะครับโดยเฉพาะจะเน้นเกี่ยวกับขนมโบราณ นะครับตามภาษาบ้านเราทำทานกันง่ายๆนะครับสำหรับ เมนูต่างๆในครัวเรือนบ้านเรานะครับประมาณนี้ ครับก็ จะขอยุติ นะครับจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตามนะครับขั้นตอน วิธีทำ นะ ต่อไปนะครับเพื่อนเพื่อน ไปดูกันเลยครับ ไปดูกันเลยนะครับ
ครับเพื่อนๆมาดู
นี่ก็เป็น แป้งข้าวเจ้าส่วนหนึ่ง
นะครับพาเพื่อนมา
ตามด้วยแป้งข้าวโพด
ผสมแป้ง นะครับ
นะครับ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับถ้าเพียงนำใช้
นะครับนี่ก็จะ
แป้ง
ส่วน
สามอย่างด้วยกัน
ผสมของแป้งที่ตะเพียบนะครับได้ตวงไว้แล้วนะครับ
นะครับ ที่ขาดไม่ได้งานนี้นะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ทอดใบบัวก็คือน้ำมันนะครับตะเพียบน้ำมัน ใช้น้ำมัน พืช
วันนี้ตะเพียบจะใช้แป้งนะครับสาม
นะครับถั่วเหลืองนะครับไม่ใช้น้ำมันพืช เอ่อน้ำมันปาล์มไม่ใช่ครับเพียบจะใช้น้ำมันพืชถั่วเหลืองนะครับ
ก็เรียกว่าสามอย่าง สามเจ้าด้วยกันนะครับก็จะมีแป้งข้าวเจ้า
ก็จะมี
แป้งข้าวโพด
ส่วนกะทิสด นะครับ
แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ
นะครับก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะครับเพียบจะใส่ด้วยเพื่อ
มาผสม
ได้รสชาติของขนมหอมหวานน่าทานมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็จะเป็น
ส่วนน้ำตาลนั้น
นะครับน้ำใบเตยที่ตะเพียบคั้นมาแล้วนะครับ
ตะเพียบก็จะใช้น้ำตาลปี๊บ นะครับใส่
มาผสม
ผสมไปด้วยสัก
ให้เนื้อขนมได้ออกมาสีเขียวน่าทาน
นิดหน่อยนิดเดียวนะครับเพื่อ
มากขึ้น
ให้ขนมออกมาได้หอมกลมกล่อมกับกับน้ำตาลปี๊บประมาณนี้นะครับนี่ก็จะมีเกลือ
จะตามด้วยเกลือนะครับ น้ำตาลทราย
นะครับ
นะครับ
น้ำตาลทราย
ประมาณนี้นะครับตำกันง่ายๆนะครับ มาดูการผสมได้เลยครับเพื่อนๆ
มีกะทิ ที่สดนะครับเราสามารถหาซื้อได้นะครับเป็นกระป๋อง มาดูกันเลยครับ
ครับขั้นตอนแรก
ครับเราก็จะเตรียมภาชนะนะครับ กันแรกเราก็จะเอานะครับน้ำกะทิ เทใส่ลงภาชนะที่เราเตรียมไว้ก่อน ก่อนที่จะเรา เอาน้ำตาลนะครับมาเทใส่กะทิ คนให้ น้ำตาลละลายก่อนที่เราจะนำแป้งนะครับมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน สำหรับขั้นตอนนี้ เพื่อนๆก็อาจจะ เอาขึ้นเตาไฟนะครับ ไปละลายกับความร้อนให้น้ำตาลนะครับได้ ละลายเร็วขึ้นนะครับ แต่งานนี้ตะเพียบไม่ได้ใช้ในความร้อนตะเพียบก็จะนะครับอย่างที่เพื่อนเห็น แต่ว่าค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรกว่าน้ำตาลจะละลายหมด นะครับถ้าเป็นไปได้หรือว่ามีเวลาพอก็อยากให้เพื่อนๆได้นำขึ้นเตาไฟนะครับ น้ำตาลจะได้ละลายเร็วขึ้น นี่ตะเพียบก็จะใช้น้ำตาลปี๊บนะครับผสมไปด้วย บางส่วนนะครับเพื่อให้ ขนมออกมาหอมกลมๆน่าทานมากขึ้น โดยเฉพาะกลิ่นหอมของน้ำตาลปี๊บ นะครับ ก็จะใส่เกลือไปครึ่งช้อนชา นะครับหลังจากนั้น
จากนี้เรา
เราก็จะ
คนให้
คน
กับละลาย
ครับ ให้น้ำตาลนะครับ
ก่อนที่เราจะ
จนน้ำตาลละลายหมดว่างั้นเถอะเพื่อนๆ
ผสม
ก่อนที่เราจะนำ
เมื่อแป้งลงผสม
แป้งที่เราเตรียมไว้ นะครับมาผสม
นี่แหละเพื่อนทำการครูดูกันได้
นะครับขั้นตอนต่อไป
ว่า จากว่างงานเป็นจุดประกอบกันตั้งทานทางตู้เย็น มาได้ทานก่อน
นะครับเพื่อนๆก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับเนื่องจากน้ำตาลไม่ได้โดนความร้อนนะครับก็จะใช้เวลาพอสมควรกว่าน้ำตาลจะละลายหมดก่อนที่เรานำเอาแป้งมา เทลง ผสมคลุกเคล้านะครับ ให้แป้งละลายไปกับ
อยากจะ
น้ำน้ำตาลน้ำกะทิ
ละลายกับน้ำตาล
นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็น
อันนี้ผมไม่ได้ใช้
นะครับ
ธรรมดาจะต้องไป ละลายกับน้ำร้อนน้ำร้อน ตั้งไฟ นะครับตั้งไฟ ให้น้ำตาลละลายก่อนที่จะ นำมาผสมแป้ง เมื่อน้ำตาล นะครับ ลงไฟร้อน ละลายเสร็จเราก็จะ พักไว้ ให้เย็นก่อนที่เราจะนำ มาผสมกับแป้ง แต่งานนี้ตะเพียนไม่ใช้ง่ายๆ ผสมเลย เห็นแค่นี้แหละเพื่อน
นะครับ
เรา
ก็ เป็นนั้นว่าน้ำตาลนะครับละลายกับน้ำกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ละลายแล้ว นำแป้ง
เราก็จะนำนะครับ
ใส่ลงไป
แป้ง ลงมา ละลายกับ น้ำกะทิน้ำตาลนะครับ นะครับผสมแป้งนะครับ ทีละอย่างก่อนนะครับเพราะว่า โดยเฉพาะเป็นแป้งข้าวโพดหรือแป้งสาลีนะครับ จะค่อนข้าง ช้าไปหน่อยนะกว่าจะละลายหมดได้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ก็จะนำแป้งนะครับทั้งสามอย่าง นะครับเท ลงผสมให้หมดนะครับ ก่อนที่ เราจะไป หมักไว้นะครับเรียกว่าเมื่อเรา ผสมแป้ง ให้ได้ที่แล้ว เราก็จะ หมักแป้งไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนไม่มีเวลาพอก็สามารถนำไปทอด ลงกระทะได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรทำได้เหมือนกัน นะครับ นี่ก็เป็นน้ำใบเตยนะครับ เทใส่ ที่เราตวงไว้ ให้พอดีกับ ความเหลว ความข้น ของเนื้อแป้งและน้ำตาลนะครับ พร้อมทอด ถ้าอยากให้เนียนนุ่มนะครับ เราก็สามารถหมักแป้งไว้ข้ามคืนได้เช้ามาเราก็นำไปทอดได้นะครับ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายนะครับ แต่ การนี้นะครับเราทำทานครัวเรือนเองนะครับ ก็ ไม่ต้องหมักก็ได้นะครับ สามารถนำไปทอดเลย แต่ตาเพียบ สำหรับวันนี้ตาเพียบขอหมักไว้สักสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงอย่างน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูกันนะครับว่า หน้าตาของแป้งหรือขนมลงทอดจะออกมา
จะใช้เวลาคน
หน้าตา น่าทานมากน้อยเท่าไหร่แค่ไหนนะครับ ก็คอยติดตาม
แป้ง ให้เข้ากันนะครับต้อง
นะครับ ตอนต่อไป นะครับ
ใช้เวลาพอสมควรนะครับ
นี่นะครับ หลังจากที่เรา
แป้ง ก็จะละลาย
ผสมแป้งคลุกเคล้า
เป็นเนื้อเดียวกันกับ น้ำกะทิน้ำตาล
ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เราก็จะนำไปกรอง
ครับเราก็จะนำไปหมัก
เอาน้ำ
หมักไว้ก่อนนะครับ
ส่วนที่เป็นกากๆก็จะเอาทิ้งไปนะครับ
ครับ ก่อนที่เราจะนำแป้งไปหมักนั้นนะครับเพื่อนๆ เราต้องเอาไปกรองกับผ้าขาวก่อนนะครับ เพื่อ กรองเอาเฉพาะน้ำข้น ที่เราต้องนำไปหมักเพราะว่าจะมีตัวตะกอนเช่น น้ำตาลที่เป็นก้อนเล็กๆนะครับหรือแม้กระทั่งแป้งนะครับที่ละลายไม่หมดจะเป็นก้อนกรวด นะครับคล้ายก้อนหินได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำไปเทนะครับกรองกับผ้าขาวซะก่อน ก่อนที่เรา จะนำไปหมักนี่แหละครับเพื่อนๆแบบนี้ นะครับ สำหรับตะเพียบบรรณานั้น ส่วนสูตรใบ ขนมใบบัวนั้นเพื่อนๆน่าจะ ทำทานกันได้ทุกๆครัวเรือนนะครับ โดยเฉพาะคุณแม่บ้านนะครับก็ทำเป็นกัน ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับ <laughs> คลิปนี้ตะเพียบก็พาเพื่อนนะครับมาดูนะครับ วันหยุดว่างๆนะครับตะเพียบก็จะนะครับคิดก็จะทำขนม ให้ ครอบครัวได้ทานกันนะครับเพราะว่าตะเพียบส่วนตัวแล้วนะครับชอบทำอยู่แล้ว นะครับทำของหวานขนมนมเนยต่างๆแม้กระทั่งกับข้าวนะครับ พยายาม ว่างนะครับก็เรียกว่าเป็นการ แบ่งเบา หน้าที่กับแม่บ้านของตะเพียบเองอีก นี่นะครับหลังจากที่เรากรองเสร็จแล้ว นี่ก็จะมีเป็นกากเป็นอะไรที่ติดกับผ้าขาวอยู่เราก็ทิ้งไป
จากที่เรา
นำเอาเฉพาะส่วนที่นะครับ
ได้แล้ว
กรองลงมานะครับ
ก็มาทำการหมัก
หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะใช้พลาสติกปิด นะครับหมักไว้ งานนี้ตาเพียบจะขอหมักไว้ยักสี่ชั่วโมงนะครับ ครับ รอติดตามนะครับหลังสี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ นะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับติดตาม อี พี สองนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ จนจบ จนได้เห็นหน้าตาขนมใบบัวนะครับเพื่อนเพื่อนติดตามต่อไปนะครับผม